แล้วผมไม่พิเศษเหรอครับ
พิเศษก็มาได้มากับคุณนี่ไง
เศร้า
แต่ก่อนอื่นผมต้อง ครับมาอยู่ด้วยกันครับอินครับฮาจิเมะมาชิเตะเกรดอินเดสโยโรชิกุโอนิกาชิมัส กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วคุณอินเขาไม่ได้ไปด้วย
เว้ยก็เลยพามาแบบ
ผมก็เลยมาชวนกินร้านอาหารญี่ปุ่น
มือกูช่วยอะไรเหรอเมื่อกี้
ไม่ก็จะพูดว่าอินเดสเฉยๆเกรดอินเกรดอิน
แปลว่าอะไรที่พูดเมื่อกี้
แปลว่าสวัสดีครับยินดีที่รู้จักนะครับผมเกรทอินครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
พิเศษนะพี่มันอยู่ตรงไหนนะพี่
ความพิเศษก็เพราะว่าได้กินกับทุกคนนี่ไงครับ
แล้วผมไม่พิเศษเหรอครับ
พิเศษก็มาได้มากับคุณนี่ไง
เศร้า
แต่ก่อนอื่นผมต้องเฮ้ย เพราะไหนพวกพี่เหรอ
ไม่ชอบมันหวานเกินชอบ มันคิ้วดี
ปกติเธอทำงานกันเป็นไงบ้าง
ฉันเป็น extrovert ครับ introvert แต่คุณนี่ ex คู่แน่เลยอะ
อินคู่เลยครับ
เอาดีๆ energy มึงหมดเฉยๆเปล่า
ผมว่าผมไม่มีแรงเฉยๆสลับกันแหละพี่บางคนบางวันคนนี้ก็เป็น introvert บางวันคนนี้ก็จะเป็น extrovert
แล้วแต่ฉันเป็น X นะ
X อะไรครับ
X-Men
พี่อินครับ
ครับ
พฤติกรรมการกินของพี่อินนี่เป็นไงบ้างครับ
พฤติกรรมการกิน
แปลกๆอ่ะเหมือนมันต้องเคาะข้าวเคาะชามข้าวแล้ววิ่งมากิน
ปกติก็ถ้าโดนเรียก3ทีก็จะรีบวิ่งมาครับ กินได้ทุกอย่าง
ไม่จริงว่ากินได้ทุกอย่างเพราะว่าผมได้ insight มาไปถ่ายรายการ High Season เนี่ยพี่อินบอกว่าไม่เคยเดินตลาดสดเลย
เอ้ยแต่ไม่ค่อยเดินแบบไม่ค่อยมีโอกาสไง
เอาจริงเหรอคือเป็นแบบติดแกรมลูกคุณหนู
ไอ้โทรไปสัมภาษณ์อะครับขอคุยนิดนึงเราไม่ได้ติดแกรมแต่ว่ากรุงเทพมันไม่มีตลาดสดกรุงเทพมันไม่มีตลาดสด ถ้ามีก็อยากไปแต่จริงๆเราอะไรก็ได้
ที่เป็นคนง่ายๆใช่ไหมอะไรก็ได้
ลองถามทุกคนได้
ว่า
อยู่ง่ายกินง่ายใช่ไหมพี่เกรซ
อะไรก็ได้ที่อินบอกอ่ะต้องมี
หมายความว่ายังไงอ่ะ หมายความว่ายังไง
มาถึงว่าอินบอกว่าอินกินอะไรก็ได้เลยครับ
ถูกก็เนี่ยหลักฐานพี่ชัดเจน
ถ้าเราอยากกินอะไรขึ้นมาปุ๊บแล้วเกิดที่นั่นไม่มีทำไง
ก็ยอมเขาไปแหละ
ใช่ไหมเกสเกสตอบ
ใช่ครับอินจะเป็นอย่างนั้นเลยครับอินจะไม่บอกให้ทีมงานหรือใครบอกว่าแบบอินอยากกินอันนี้อินอยากกินอันนี้
โทษนะใครทำการบ้านมาเรื่องเนี้ยแม่นมากเลยอ่ะ
แกเขาพูดทุกที่
พูดถึงกินอาหารแต่ผมอยากรู้ว่าคนรวยๆกินธุรกิจ10 ล้าน100 ล้านอย่างพี่เนี่ยเคยกินแพงสุดเนี่ยเท่าไหร่
เกือบ40,000 ปอนด์
คือเท่าไหร่
ประมาณล้านกว่าบาท ฉันไม่ได้ออกเพื่อนฉันออกอยู่ลอนดอนไปดูบอลแล้วก็กินข้าวแบบกินแต่หลายคน10 กว่าคน
กินอะไรอะพี่มันคืออะไรอะอยากรู้อะ
มันเป็นเมดิเตอร์เรเนียนพวกซีฟู้ดอะมีพวกแบบกุ้งแดงกุ้งอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดื่ม1 2 3ไง
ผมไม่เชื่อผมกินไป10 ล้านพี่
มึงเริ่มจากเช็ดปากก่อน
พอดีมันไม่อิ่มไงก็เลยกิน10 ล้าน
เฮ้ย
เพราะอะไรพวกพี่เหรอ
ไม่ชอบมันหวานเกินชอบ มันคิ้วดี